คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย ผู้ชมที่ไม่ได้ใช้อากาศหายใจควรได้รับคำแนะนำแก้ว สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องพ่อบ้านหว่านแห วันนี้ผมก็จะมาแกะกล่องแหที่ผมซื้อมาใหม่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  แหที่สั่งมานี้ผมเอาไว้ออกหมายทะเลโดยเฉพาะเลยนะครับ
Wow.
เพราะว่าติดใจนะรสชาติปลาหัวตะกั่วนะครับ รอบที่แล้วนะ ผมได้มาเอามาทอดกินอร่อยมากเลยนะครับ ก็เลยหมั่นไส้อยากได้แหไว้เอาไปปราบนะครับ แหตัวนี้ก็เป็นแหของฟิชจังนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าของในกล่องในถุงมีอะไรบ้างนะ อยู่ในถุงแกะออกมาก็มีตัวแหนะครับ แหตัวนี้เป็นแหฝรั่งนะครับ8 ศอกตา1 เซนนะครับ นะสวยๆเลย ด้ายเอ็นก็จะเป็นด้ายสีขาวนะครับ เป็นไงล่ะ มันสวยเกินฮะนะ แหนี้ไม่ใช่แหธรรมดานะครับ เพราะว่ามันเป็นแหซื้อเงินสดฮะนะบริเซนเลยซื้อเงินสด โอเคครับผม จากที่แกะออกมาแล้วก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ แต่ภาพสวยงามฟุ้งฟิ้งกันเลยทีเดียวนะ โอเคครับ น้ำหนักก็โอเคนะ พอได้อยู่ น่าจะประมาณ4 โล 5นะครับ ส่วนของแถมที่ได้มาครับ ก็จะมีกิมซ่อมแห แล้วก็สติกเกอร์ แล้วก็เชือกเอ็นนะครับผม โอเคครับ จากที่ตรวจสอบเนื้อแหก็ไม่ได้มีอะไรผิดพลาด ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ น้ำหนักแหกับเนื้อแหรวมกันประมาณ 4 ถึง 4.5 โลนะครับ ตัวนี้ โอเคครับผม เราดูตัวแหไปแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูตัวตาแหแล้วก็ลูกแหนะครับ ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะ เพราะว่ามันเป็นแหเงินสดหานะ เป็นไงครับผม สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ แหนี้ผมเอาไว้หว่านปลาเล็กนะครับ เอาไว้ออกหมายทะเลโดยเฉพาะนะครับ ตัวนี้นะ เห็นไหมครับ ปลาเล็กนะครับ ตา1 เซน ถ้าชอบคลิปนี้และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับโอเคครับ หลังจากที่ผมแกะแหให้ดูแล้วนะครับ เมื่อกี้ ผมขอเคลียร์แหแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะหว่านให้ดูนะ ผมก็อยากลองหว่านดูนะครับ ว่ามันจะบานจะสวยดีหรือเปล่านะโอเคครับผม ผมก็เคลียร์แหเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาหว่านให้ดูนะครับผม ผมก็ขึ้นแหหว่านเหมือนแหไทยปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันได้เลยครับ
Okay.
โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ไม่ได้หว่านเต็มแรงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันติดรั้วบ้านผมนะ เพราะว่าพื้นที่มีจำกัดนะครับผม ฝีมือหว่านแหของผม มันก็ระดับเทพเหมือนเดิมฮะนะ แหตัวนี้เป็นแหฝรั่งนะครับ มันจะดึงหุบเลยไม่เหมือนแหไทยนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเพลานะครับ แต่เวลาเราดึงเข้ามามันจะมีเพลาในตัวของมันเองนะครับผม เดี๋ยวผมจะใช้แหตัวนี้นะครับ ไว้ออกหมายทะเลนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องพ่อบ้านหว่านแหด้วยนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ